แบงค์ยี่สิบบาทรอเก้าแบบเก้าหรือว่าแบบโทมัส มีหลายรุ่นหลายลายเซ็น เราจะดูแบบไหนว่ามีราคาแพงกว่าปกติ เรามาชมใน อี พี นี้พร้อมกันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับสำหรับแบงค์รุ่นที่เริ่มรับซื้อก็จะเป็นรุ่นนี้นะฮะที่เห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น แบงค์รุ่นที่สิบเอ็ดหรือว่าแบบที่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับก็จะมีแบงค์ห้าร้อยหลังพระปราง แบงค์ร้อยส้มแบงค์ยี่สิบเรืออนันต์แบงค์สิบหลังวัดแล้วก็จะเป็นแบงค์ห้าบาท รุ่นสุดท้ายของรัชกาลที่เก้านะครับ ขอเน้นย้ำนะครับว่าเริ่มรับซื้อรุ่นนี้นะครับก็คือว่ารุ่นนี้เนี่ยยังไม่ได้แพงอะไรมากนะครับจะ เน้นปริมาณเยอะๆนะครับส่วนรุ่นอื่นๆที่มีราคาแพงๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะแยกเป็น อี พี อี พี ไปนะครับ
สำหรับ อี พี นี้เนี่ยผมจะมาพูดเกี่ยวกับแบงค์ยี่สิบบาทแบบเก้าแบบนี้นะครับ และจะมาสอนวิธีการดูแบงค์ยี่สิบบาทแบบไหนที่มีราคาสูงกว่าปกติ เพราะว่าแบงค์ยี่สิบบาทจะมีสองลายน้ำนะครับก็คือหนึ่ง ลายน้ำรอเก้า สอง ลายน้ำพานนะครับ สำหรับลายน้ำรอเก้าเนี่ยรับซื้ออยู่ใบละหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทส่วนลายน้ำพานรับซื้ออยู่ใบละสองร้อยถึงสี่ร้อยบาทนะครับจะเห็นได้ว่า สองแบบนี้เนี่ยราคาจะต่างกันสองเท่ากันเลยทีเดียวนะครับซึ่งลายน้ำพานเนี่ยจะมีราคาแพงกว่าลายน้ำรอเก้าอีกนะครับ ข้อสังเกตนะครับเรามาดูลายน้ำของรอเก้าแบบนี้นะครับ จะเป็นพระพักของรอเก้า ส่วนลายน้ำพานจะมีสองลายเซ็นเท่านั้นก็คือหนึ่งเผาเกษม สองเผาเสริม แค่เราสังเกตตรงนี้นะครับว่าลายน้ำเนี่ย พานลายน้ำพานเนี่ย ท่านสามารถขายได้ในราคาที่แพงกว่าปกติประมาณสองเท่ากันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้าท่านไม่รู้เนี่ย พ่อค้าท่านอื่นที่มาซื้อแบงค์จากท่านเนี่ยเขาอาจจะไม่บอกนะครับ เขาอาจจะตีเหมาไปเลยราคาลายน้ำพานกับลายน้ำรอเก้าก็เขาก็ให้ราคาเท่ากันเลยครับหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทเองนะครับซึ่งถ้า ท่านรู้ว่าเออลายน้ำพานเนี่ยมันแพงกว่า ท่านสามารถ ได้ราคาที่สูงกว่าปกติประมาณสองเท่ากันเลยทีเดียวนะครับสรุปนะครับก็คือลายน้ำรอเก้ารับซื้อใบละหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทส่วนลายน้ำพานรับซื้ออยู่ใบละสองร้อยถึงสี่ร้อยบาทนะครับ สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญ one dollar หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ Edward นะครับ Edward เนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก ยี่สิบเจ็ด กรัม จะผลิตแค่สองปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม และ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เราดูตรงนี้นะฮะ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมีสามปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด และ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเสียง เหรียญสเปนเนี่ยอายุสองร้อยกว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอสสามคาร์ลอสสี่พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบ สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขไม่ค่อยชัดนะฮะยี่สิบ สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือห้าสิบและยี่สิบ ห้าสิบและยี่สิบที่มีราคาก็คือเฉพาะยี่สิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ นี่นะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือยี่สิบห้าและห้าสิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของรอห้านะครับรอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ตตั้งแต่หนึ่งสองศูนย์จนถึงหนึ่งสองหก ต่อไปมาดู ช้างในพานของรอห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่ รอสี่ จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญห้าสิบบาทวาระ ร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็วาระหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระสองร้อยบาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระสองร้อยบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระหกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ
ไอ ดี ไลน์ รอนนี่ เอ เก้า เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนรอเก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลขหนึ่ง สอง สามจะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ